สวัสดีค่ะวันนี้โลมาจะมาใส่หมวกให้ทุกคนดูนะคะ ไหนลูกใส่ทางไหนคะ ใส่ทางไหนคะ ใส่หมวกดีกว่า <laughs> โอ้โห ลืมบอกไปค่ะโลมายังใส่หมวกไม่เป็นงั้นโลมากินหมวกให้ดูนะคะ พร้อมหรือยัง เดี๋ยวโลมาจะกินหมวกให้ดูนะคะ เอาแล้วนะคะเดี๋ยวโลมาขอหยิบหมวกแป๊บหนึ่ง ทำอะไรอะลูก หนูกินแล้วนะคะ จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋
โอ้โห
เก่งใหญ่เลยล่ะ
โอ้โหคิดดีอ่ะ
ฮะ
นี่แหละ
จ๊ะเอ๋
ห้ามนอนอิ่ม
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
นอนอิ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
บ๊ายบายแล้วนะคะ บ๊ายบายแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดนะคะวัดสระประสานสุขนะคะ เรามา